มะเฟืองค่ะ ดูดูดู ดกมาก อือหือ ซูมซูมกันเลย ให้เห็นชัดๆว่ามันดกขนาดไหน ดู แบบ อือหือ คือดกมากๆ เป็นช่อๆเลยนะคะ เห็นไหม ดูดิ เป็นช่อๆเลยนะ เป็นช่อๆเลย นี่ถ้าเกิดคนชอบทานแบบ หวานๆอย่างนี้หวานๆนี่ หวานๆก็สีนี้นี่ เดี๋ยวขอปรับ สีแบบนี้ค่ะ บางคนก็ชอบทานแบบนี้ ก็จะมีรสชาติอมเปรี้ยวนิดๆแล้วแต่คนชอบทานเนาะ ดูดูดูเหอะ คือดกมาก เป็นช่อๆเลยค่ะ อือหือ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ต้องกินอวดสักลูกนึง เฮ้ยเฮ้ย นี่ ลูกนี้เลย กำลังกินเลย สีออกส้มอ่อนๆ ไม่งอมมาก เดี๋ยวกินอวด อือหือ รสชาติดี คือไม่ฝาด หวาน ไม่มีรสเปรี้ยวเลยอะ อือหือ อย่าอิจฉากันนะคะ อือหือ อร่อยมาก ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ